รู้ทันกลโกงหลอกลงทุน
จิตวิทยาทางด้านการเงินเนี่ย มันจะมีอยู่คำพูดคำพูดหนึ่งก็คือว่าเราจะรู้สึกเจ็บปวดจากการสูญเสีย มากกว่าความรู้สึกดีใจจากการได้มาสมมุติขาดทุนไป สิบเปอร์เซ็นต์ กับกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะเจ็บปวดจากการขาดทุน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมากกว่าดีใจจากการได้กำไรมา สิบเปอร์เซ็นต์ จิตวิทยาทางด้านการโกงก็เอาเรื่องนี้แหละมาใช้ในการดูดเงินจากกระเป๋าของพวกเรา วิธีการโกงนะครับเขาจะใช้วิธีอย่างนี้ ตอนแรกที่เขามาชวนเราลงทุนเขาจะชวนเราด้วยเงินจำนวนน้อยๆก่อนอย่างเช่นลงทุนด้วยหลักพันบาทนะครับจะได้รับผลตอบแทนกลับไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีเราเห็นนะครับหลักพันบาทถ้ามันโกงเราก็เสียแค่พันเดียวเราไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรนะครับเราก็ลองเสี่ยงมาดูดูว่ามันโกงจริงไหมเราก็จ่ายเงินเข้าไปเลย หนึ่งพัน บาทที่เมื่อจ่ายเงินเข้าไป หนึ่งพัน บาทนะครับเชื่อไหมครับพวกมิจฉาชีพ เขาจะให้ผลตอบแทนเรากลับมาจริงๆเลยนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้รับผลตอบแทนหรือเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามเนี่ยเราจะเอาเหตุการณ์นั้นนะครับเป็นตัวแทนของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตเราก็จะคิดเลยว่าไอ้ตัวกิจกรรมนี้ไอ้ตัวธุรกรรมนี้หรือบริษัทนี้มันไม่ได้โกงหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะกล้าลงทุนด้วยเงินเพิ่มเข้าไปอีกลงทุน หนึ่งพัน ได้กลับมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติเราลงทุนไปอีกสัก ห้าหมื่น เลย จะได้ผลตอบแทนกลับมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม ไม่ได้ ที่เมื่อมันไม่ได้นะครับธรรมดาผู้มิจฉาชีพก็จะบอกเราบอกว่าโอเคลงทุน ห้าหมื่น เนี่ยมันยังไม่ได้รับผลตอบแทนกลับมาต้องลงทุนไป หนึ่งแสน บาทถึงจะได้รับผลตอบแทนกลับมาทีนี้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นจิตวิทยาอีกข้อหนึ่งละ จิตวิทยาอีกข้อหนึ่งเลยก็คือการเสียดาย เงินที่เสียไปแล้ว นะครับแทนที่จะเสียเงินแค่ ห้าหมื่น กับเสียเงินถึง หนึ่งแสน บาทเพราะฉะนั้นเรียนรู้เขาไว้นะครับรู้เขารู้เราเราจะได้ปลอดภัยจากการโกงครับ